อ่ะ มาแล้วจ้า โอ้โห วันนี้มาเร็วหน่อยนะคะ ลูกค้าช่วงนี้บอกเลยนะคะ แอดมินไม่มีน้อยนะ ลูกค้าจ๋าแอดมินมีน้อยอาจจะบางวันนะ มาเปิดไลฟ์แบบรอบเย็นเลยนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตมาเร็วหน่อยนะแม่นะคะ ห่างหายไปหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดไลฟ์เลยเนาะนะคะ วันนี้มาเปิดงานเป็นงานป้ายป้ายแบร์ก่อนนะคะ ลูกค้าขาจะมีป้ายอะไรบ้างวันนี้นะแอดวีจะมาเปิดงานเอ่อประมาณ สามถึงสี่ ลูกเลยวันนี้นะคะ เราติดตามเลยนะแม่ว่าจะมีรหัสอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอเปิดเป็นงาน ยู เอส ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมีรีวิวเลยเนาะตัวนี้จะเป็นงานเสื้อคอตตอนผู้หญิงนะคะ ลูกค้าขาป้ายแบร์เนาะนะคะ ป้ายแบร์รหัสสองหนึ่งศูนย์หนึ่งดอกจันนะคะ ลูกค้าขาเป็นเบอร์สองนะนะคะ เอาเลยแล้วกันนะคะ ลูกค้าขาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าวันนี้แอดวิจะเป็นงานเร็วนะคะ ตัดเลยจ้ะ มีใครแชร์ไลฟ์ป่ะ
น่าจะเป็น แพ
ขอเช็คก่อนนะ มาเลยจ้า ไปบอกน้องแชร์ไลฟ์หน่อยน่าจะไม่เห็น มาแล้วจ้ะแม่จ๋าอะใครรองานเสื้อคอตตอนหญิง สี่สิบห้า กิโลนะคะสำหรับคนงบน้อยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ เป็นงานป้ายแบร์นะคะ งานอเมริกาเลย บางคนเขาจะคิดว่างานอเมริกาไซส์จะใหญ่ลูกค้าขา หากจะเป็นไซส์ใหญ่มันจะเป็น เอ็กซ์ แอล นะลูกค้าอ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นงานไซส์ปกติเลยนะคะ ไซส์ปกติของเราเลย S M L เอ็กซ์ แอล ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะป้ายแบร์ Lady Cotton Blouse สี่สิบห้า กิโลนะคะ เป็นป้ายนี้นะ โอเค ขออนุญาต เริ่มโชว์เลยแม่ ขออนุญาตเริ่มโชว์เลยนะคะ โอ้เปิดมาตัวแรกก็บอกเลยว่าเจอแบรนด์แล้วนะคะ งานของแก๊ปค่ะ นี่ ลูกค้าจ๋ามีแบรนด์ให้ลุ้นแน่นอนนะคะ มากหรือน้อยลุ้นได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ นี่ อุ้ยเขาเป็นงานอ๋อ งานเบอร์สองนะคะ ลูกค้างานค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะคะ ตีตำหนิให้หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเป็นงานผ้าคอตตอนล้วนทั้งกระสอบเลย แต่ว่าอาจจะมีติดงานประเภทอื่นๆมาบ้างนะคะ ประปรายกันไปเนาะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานอ๋อเป็นเชิ้ตนะคะ เป็นคอตตอน เป็นงานอ๋อเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าค่ะแขนยาวแขนสั้นนะคะ คละปนไปเลยจ้ะ นี่ อ่าแบรนด์เหรอเลิศ มีแบรนด์ให้ลุ้นแน่นอนนะคะงานอเมริกาลูกค้าขา ในราคาที่แบบว่าจับต้องได้ สองพันแปดร้อย บาทนะคะปักหมุดมายังจ้ายังใช่ไหม เดี๋ยวรอให้แอดมินหลังบ้านปักหมุดมาหน่อยนะนะคะลูกค้าขาป้ายแบร์นะป้ายหมีนะคะ เออนี่งานแบบว่าฉลุนะคะก็มีติดไปนะคะสีสันไม่ต้องพูดถึงเรียกได้ว่าสีสดใสแน่นอนดูสินะคะเห็นชั้นผ้าแล้วรู้เลยว่าชั้นผ้าแบบว่าสีแบบ แจ่มมากลูกค้านะคะ นี่ อุ้ยงานเลิศอยู่นะแม่ อ่ะเขาจะเป็นงานแบบว่า เป็นงานเน้นเชิ้ตแขนยาวนะคะเป็นงานเสื้อเชิ้ตแขนยาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวแฟชั่นนะคะสามารถมัดได้นี่ไงนะคะ สามารถมัดได้เป็นผูกเอวอะไรอย่างนี้เน้นแฟชั่นไปเลยนะคะ อ้าวแก๊ปอีกแล้วว้าวแบรนด์มีลุ้นจริงๆเลยนะคะรหัสนี้แก๊ปค่ะ นี่เออสวยเนาะ สีสันแบบว่าสดใสกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสีเรียบสีพื้นลายทางลูกค้าขาเนี่ยแนวสกอตก็มีนะเนี่ยแนวสกอตก็มีพิมพ์ลายก็มีลูกค้าลายดอกก็มีนี่ไงสวยๆเลยนะคะ นี่อันนี้งานมีมีแต่งเป็นงานปักด้วยกรุบกริบน่ารักเวอร์นะคะ ปักหมุดมายังยังใช่ไหม โอเคจ้าอุ้ยอันนี้สวยนะเนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์ลายพิมพ์ลายเป็นลายดอกเป็นแนวผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าค่ะคอตตอนแบบว่าเอองานผ้า อันเนี้ยจะเป็นคอตตอนผ้าบางนะคะใส่สบายๆลูกค้าขายแบบว่าราคาไม่ได้สูงมากนะคะจำนวนตัวนะคาดว่า ประมาณสองร้อยยี่ สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบเลยนะคะ ประมาณนี้นะ โอ้ อันนี้ก็สวยอะแม่พูดถึงนะเอาไปรีดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะเอาไปรีดอย่างเงี้ยงานฉ่ำมากเลยนี่เบอร์สองนะแต่งานค่อนข้างสะอาดเลยนะคะตีตำหนิให้ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้าง หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นกระดุมแตกนะคะลูกค้าค่ะกระดุมแตกกระดุมหายอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะต้องเอาไปทำหน่อยนะคะแล้วก็ในส่วนของอ๋อตำหนิทั่วๆไปก็อาจจะเป็นขาดเสียอะไรเงี้ยนะคะเป็นงานขาดเอ่องานแบบว่าสีตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือตีตำหนิให้เลย หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ นี่เห็นไหมเขาจะมีความแบบว่าเป็นเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวคละปนเลยนะคะนี่สาวออฟฟิศนะคะใส่ออ everyday look ได้เลยนะเนี่ยนะคะใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวใส่ทำบุญทำกิจกรรมต่างๆลูกค้าคะงานผ้าคอตตอนนี่ต้องบอกเลยว่าขายค่อนข้างแบบว่าขายง่ายนะคะขายง่ายกำไรดีเนาะนะคะ งานเลิศนะลูกค้าเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ตำหนิ ตำหนิน้อยนะคะเบอร์สองนะตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาทราคาดีมากนะคะราคาดีมากเลย นี่ก็จะเป็นแบรนด์อเมริกาเลยนะคะแบรนด์อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย นี่ cotton หนา cotton บางลูกค้าคะปนกันไปเลยนะคะรหัสนี้ดูแล้วน่าจะเป็นงานเน้นแบบว่า cotton เสื้อเชิ้ตนะคะคละแขนยาวแขนสั้นนะคะเน้นแบบว่างานแบบผู้หญิงแบบสวยๆเลยลูกค้าไซส์จะเป็นไซส์เอเชียใส่ได้ทั่วไปเลยนะคะจะเป็นไซส์ปกติของเราเลยบางคนคิดว่างานอเมริกาไซส์จะใหญ่หรือเปล่าไซส์ oversize หรือเปล่าลูกค้าจะเป็นไซส์ปกติเลยอย่างเงี้ยนะคะ S M L X L ลูกค้านะคะ ได้หมดเลยเนี่ยอันเนี้ยเป็นแนวแบบว่าเป็นเชิ้ตเข้าสวดเข้าทรงนะคะเป็นเชิ้ตแบบเข้ารูปเลยสวยๆเลยนะคะ นี่ ลายสกอตนี่อุ้ยอันเนี้ยสวยมากเลยอันนี้แต่งเป็น feel กระดุมมุกนะคะเป็นเชิ้ตกระดุมมุกสวยมากเลยเนี่ย cotton เชิ้ตกระดุมมุกราคาดีมาก สองพันแปดร้อย บาทนะคะรีวิวส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะลูกค้าจ๋ารีวิวลดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะสำหรับงานป้ายแบรนด์นะคะ
ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ เป็นทอมมี่แบบว่า อ๋อพิมพ์ลายสวยๆเลยนะจ๊ะ อู้ นี่ลายสกอตอีกแล้ว งานลายสกอตตอนนี้ขายดีมากเลยลูกค้าจ๋าเนี่ย นะคะขายดีมากเลยขายได้แบบว่า ทุกทุก เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างเพื่อนบ้านชาวแบบว่าเออชาวเมียนมาอะไรอย่างเงี้ยชอบนะคะ จะชอบมากเลยงาน cotton เนี่ยเน้นขายราคาไม่สูงมากลูกค้าค่ะเอาไปหารต้นทุนตกไม่เท่าไหร่เองเดี๋ยวแอดวีลองคำนวณก่อนนะ แอดวีลองคำนวณก่อน สองพันแปดร้อย นะคะ
รับเลย
ตกตัวแล้วประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทลูกค้า
รับเลย
นะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสองบาทเลยอ่านี่เห็นไหมเขามีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยเป็นงาน
รับเลย
Ralph Lauren เห็นไหมคะ
แอดมินคะมีลูกค้าถามมาว่าไลน์นี้เปิดอะไรบ้างคะแอดมิน
บอกเลย ค่ะ วันนี้จะเปิดเออเป็นงานมีเดี๋ยวจะมีงานป้ายโกต่อค่ะเป็นเอ่องานไหมพรมนะคะแต่จะเป็นงานยังไงเดี๋ยวอันเนี้ยจะมาลุ้นพร้อมกันเพราะว่ายังไม่เคยเปิดรีวิวเหมือนกันนะคะลูกค้าเดี๋ยวจะมาดูงานพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ว่าจะเปิดกี่งานดีนะคะลูกค้าค่ะ ขออนุญาตเปิดเป็นป้ายแบรนด์ก่อนอะแบรนด์แก๊ปอีกแล้วจ้า นี่ทรงสาวแบบว่าออฟฟิศเออใส่เก๋ๆเลิศๆใครที่ขายโซนแบบว่า โซนออฟฟิศอย่างเงี้ยหรือว่าโซนเอ่อ ข้าราชการสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋า ได้นะนะคะได้นะ
แอดมินคะมีลูกค้าถามมาว่าอยากดูฟีดป้ายลิงค่ะ
จริง ค่ะ ป้ายลิงเหรอคะ ป้ายลิงเปิดไปแล้วนะคะลูกค้าฟีดป้ายลิง เอ็ม เค เจ สิบ ใช่ไหม เอ็ม เค เจ สิบ เพิ่งเปิดไปไม่กี่วันนี้เองนะคะประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้งนะคะ น่าจะเป็นแอดพลอยเปิดหรือแอดพิงนี่แหละแอดวิจำไม่ได้เหมือนกันนะงานเพิ่งเปิดไลฟ์ไปเลย เพิ่งเปิดทำรีวิวไปแล้วก็เป็นราคาโปรด้วยนะคะ เอ็ม เค เจ สิบ นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าโปรเฉพาะเดือนนี้นะบอกไว้ก่อนใครอยากได้ราคาเหมาราคาตัดล็อตราคาพิเศษลูกค้าขาสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่าสนใจรหัสอื่นๆนะคะ สอบถามได้เลยแม่มีอะไรบ้างฟีดมีอะไรบ้างโอ้มีเยอะมากมากๆเลยนะคะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม รวมฟีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเกาหลีด้วยแจ็คเก็ตฟีดสอง เค อาร์ สองห้าห้าลูกค้านะคะ เค อาร์ สองห้าห้าก็มีอยู่นะคะนี่ อุ้ยผ้าค่อนข้างงานค่อนข้างสะอาดเลยนะคะอันนี้จะเป็นงานเบอร์สองนะลูกค้า สองพันแปดร้อย บาทราคาดีมากนะคะราคาดีมาก แจ็คเก็ตรวมเหรอแจ็คเก็ตรวมตัวไหน เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง ไหมคะถ้า เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง รีวิวเปิดไปแล้วนะแม่เปิดบ่อยด้วยนะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ นี่ เห็นไหมเนี่ยลูกค้าจ๋าไซส์จะเป็นไซส์แบบปกติเลยลูกค้าไซส์จะเป็นไซส์ปกติเลยนะ จะไม่ใช่งาน oversize ไซส์ใหญ่นะคะนี่ เออนี่นี่นี่ อุ้ยตัวนี้สวยอะ ตัวนี้สวยตัวนี้สวยงานเนี่ยงานพิมพ์ลายงานลายสก๊อตลายทางอย่างเงี้ยลูกค้านะคะ ต้องเอาไปรีดทำความสะอาดสักหน่อยลูกค้าแต่จริงๆก็ งานขายเร็วก็แค่เอาไปรีดนะคะรีดแขวนเรียงอย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปทำกำไรได้เลยอาจจะแยกเป็นประเภทเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะอาจจะแยกเป็นประเภทงานลายทางนะคะงานลายทางลายสก๊อตแยกเป็นแบบว่ากลุ่ม อาโอเนวีเห็นไหมลูกค้าจ๋าแบรนด์เขามีให้ลุ้นนะหลักๆที่เห็นก็จะมีเมื่อกี้ก็มีทอมมี่นะคะ Ralph Lauren Gap นะคะเจอแน่นอนในงานอเมริกาเนาะนะคะนี่โอ้ งานเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเชิ้ตนะคะเชิ้ตแขนสั้นเชิ้ตแขนยาวลูกค้าขาผ้า cotton ล้วนเลยนะคะ อาจจะมี feel แบบว่าติด cotton เลยอนไปบ้างนะคะ cotton เลยอนไปบ้างนี่นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นอ่านี่เห็นไหมเขาก็จะมีติดแบบประเภทคอแบบแต่งคอคอกลมแบบนี้มานะคะ แต่จริงๆอ่ะงานจะเน้นเชิ้ตนะคะงานจะเน้นเชิ้ตเลยนะคะ cotton เชิ้ตนี่ไงสวยๆเลยค่ะแม่ค่ะ สองพันแปดร้อย เออลดอีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับรีวิวนะคะ เออเดี๋ยวเท่าไหร่คิดสิ <laughs> สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นี่ ฉ่ำๆเลยแม่จ๋านะคะใคร ซี เอฟ รีวิวแม่จ๋าแคปแคปได้เลยนะคะแคปแล้วก็แจ้งรหัสสินค้ากับแอดมินหลังบ้าน ซี เอฟ รีวิวแล้วส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้าค่ะนะคะ อุ้ยนี่นี่นี่ อุ้ยสีสันเลิศเนาะ เป็นงานแบบว่าพาสแบบ เขาเรียกว่าอะไรฟูอะ colorful อะสีสันแบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอ้ยนี่งานพิมพ์ลายเยอะเลยนะคะงานพิมพ์ลายงานลายทางลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้เนวี่อีกแล้วเห็นไหม มีแบรนด์ให้ลุ้นจริงๆลูกค้านะคะ มีแบรนด์ออกให้ลุ้นนี่ เว้ยนี่พิมพ์ลายสวยมากเลย อันนี้พิมพ์ลายสวยมากเลยลูกค้าจ๋าสีสันสดจริงๆลูกค้างานเบอร์สองค่อนข้างสะอาดเลยตำหนิ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะตัวนี้ แบรนด์ค่ะแบรนด์อีกแล้วเป็นงานของทอมมี่ค่ะ อุ้ยสวยมากเลยนะคะลูกค้าคะตำหนินี่อาจจะมีแบบเปื้อนเหลืองนะคะลูกค้าคะ แอดมินแจ้งไปแล้วนะตำหนิเปื้อนเหลืองมีนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจถ้ากรณีเป็นประเภทกระดุมหลุดหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องเอาไปทำหน่อยนะลูกค้าคะอาจจะต้องเอาไปทำใส่กระดุมหน่อยนะคะ นี่นี่นี่ อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอะ feel แบบว่าเลื่อมเลื่อมมองเห็นไหมในกล้องไม่เห็นหรอกจะบอกว่ามันเลื่อมเลื่อมสวยมากเลย โอ้โหจำนวนตัวนี่ อาจจะมากกว่าที่แอดวีแจ้งด้วยนะแอดวีแจ้งประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบแต่อาจจะเกินนั้นลูกค้าจ๋าเนาะนะคะลดหลั่นกันไปนะคะลอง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 เอาไปนับดูนะคะ อุ้ยตัวนี้สวยจัง
คะมีลูกค้าถามว่างานคอตตอนชายมีไหมคะ
เป็นงานเสื้อคอตตอนเป็นเชิ้ตหรือประเภทไหนจ๊ะถ้าเชิ้ตก็จะมีออก เค ดับเบิลยู อี หนึ่งศูนย์ห้า เอ ลูกค้า เก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยกิโลนะคะตอนนี้สินค้ามีมีพร้อมส่งเลยนะคะเชิ้ตคอตตอนชายนะคะตัวนั้นก็จะเป็นงานคละคละแขนสั้นแขนยาวคละลวดลายเลยแบรนด์มีให้ลุ้นนะคะตัวนั้นน่ะนะจะเป็นงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้านะคะ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งศูนย์ห้า เอ นะคะ มีแบรนด์ให้ลุ้นแบรนด์ก็หลักๆเลยนะคะเจอแน่นอน Uniqlo อย่างเงี้ยลูกค้าจ๋า Uniqlo เจอแน่นอนลุ้นได้ในงานญี่ปุ่นเลยนะคะงานญี่ปุ่นของโกดังมีมีหลายมีหลายโรงงานนะมีสี่โรงงานเลยนะคะ เค ดับเบิลยู อี เอฟ เจ Monkey Ghost ลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่นเลยสี่โรงงานเลย ชอบงานป้ายไหนนะคะชอบงานป้ายไหนสามารถสอบถามสต็อกกับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะเนาะเพราะว่า งานมันเยอะจริงๆนะงานเยอะจริงๆลูกค้าบางคนก็ชื่นชอบ เอฟ เจ บางคนก็ชอบแบบ เค ดับเบิลยู อี อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะแล้วแต่ความชอบเลย นี่ Gap อีกแล้วว้ายเธอ นับแบรนด์ได้นะ เมื่อกี้นับแบรนด์ได้หลายตัวแล้วนะคะ อันนี้คือสามารถลุ้นแบรนด์ได้ในกระสอบเลยนะคะ ลูกค้าขาแอดมินก็ ไม่ได้แจ้งเลยนะ ว่าจะแบบแบรนด์ล้วนหรืออะไรเงี้ยนะคะ แบรนด์ต้องลุ้นนะนะคะ ของโกดังจะไม่มีแบรนด์ล้วนขายนะคะ ลูกค้าขาสามารถลุ้นได้เลย อาจจะมือดีเจอแบรนด์ high-end อย่างเงี้ยลูกค้านะคะ เป็นดวงเหมือนกันนะคะ เป็นดวงเป็นดวง เป็นดวงแบบว่า ด้านเสื้อผ้านะคะ โอ้โหจำนวนเยอะมากเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวจะรีบรีบโชว์แล้วนะคะ เนี่ยมีแบรนด์เป็นแบรนด์อ๋ออเมริกาแน่เห็นไหม Gap มาอีกแล้ว Gap เยอะนะรหัสนี้ สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋านะคะ ขอย้ำรหัสอีกรอบแล้วกัน ตัวนี้นะเป็นงานออกป้ายแบรนด์นะคะ เป็นงานแบบอเมริกาเลยที่มี สี่สิบห้า กิโลก็จะเป็นงานป้ายนี้นะคะ ลูกค้าคะ บี สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ดอกจันจะเป็นเบอร์สองนะ sharp สองจะเป็นเบอร์สองนะคะ ลูกค้าค่ะ บางคนยังงงอยู่
โอเนวี่
อ่าโอเนวี่แล้วก็เป็นของ Gap จ้าด้านหลัง บางคนยังงงอยู่เอาเรียกเป็นเบอร์ยังไงงานอเมริกานะคะ งานอเมริกาก็จะเรียกเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ลูกค้าคะเป็นเป็นยังไงบ้าง เบอร์หนึ่งก็จะไม่มีดอกจันเลยแม่ เบอร์หนึ่งก็จะเป็นเลขเลยนะคะ ถ้าเป็นเบอร์เบอร์สองเออเบอร์สองเบอร์สามอย่างเงี้ยก็จะมีดอกจันตามหลังนะคะ ดอกจันหนึ่งดอก ดอกจันสองดอกแล้วก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ ลูกค้าคะเนาะนะคะบางคนก็ไม่ยังยังยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะยังไม่มีความรู้ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยลูกค้าขามีแอดมินคอยให้คอยให้คำปรึกษานะคะ คอยให้คำปรึกษาตลอดเลย ว้าว เอช แอนด์ เอ็ม เหรอ อุ้ยอันนี้เลิศเนาะ เอช แอนด์ เอ็ม แบบว่าตะโกนอยู่นะ สาม เอช แอนด์ เอ็ม ไปเลยนะคะ ลูกค้าคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเปิดงานป้ายโกดเนาะลูกค้าค่ะเปิดงานป้ายโกดใครรอบ้างไหมน่าจะเป็นงานไหมพรมบางนะคะไหมพรมบางรหัสโกด เก้าสิบ ซี เอ ลูกค้าจ๋ายังไม่มีเปิดรีวิวเลยเดี๋ยววันนี้แอดวิจะเปิดรีวิว ดูงานกับลูกค้าพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ว่างานเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ป้ายโกดเนาะนะคะ เป็นรหัสน้องใหม่เลยนะคะ เป็นรหัสน้องใหม่งานญี่ปุ่นนะคะ เพิ่งเอาเข้ามาเลยแม่งานป้ายโกดบอกเลยว่าโอ้โหเลิศนะงานไม่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ มีแบรนด์ให้ลุ้นเลย มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนงานงานพี่เลย เค ดับเบิลยู อี นะคะ งานคล้ายๆกันเลยนะคะ นี่เห็นไหม เขาจะเป็น feel เชิ้ตแบบเข้าสวดเข้าทรงนะ จะเป็นแบบเว้าเอวอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะ เคยเห็นสายฝอใส่ไหมเวลาเขาใส่เชิ้ตใส่คู่กับกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนาฬิกาทรายเลยสวย นะคะ โอ้ยอันนี้เลิศ โอ้ยสีสวยนะเนี่ย นี่เห็นไหม มีแขนกุดนะคะ มีแขนกุดแขนสั้นแขนยาวลูกค้าค่ะ คือคละปนไปเลย แต่งานก็คืองานผ้าคอตตอนนะคะ มีเอ่อคอตตอนผ้าบาง อาจจะติดหนาบ้าง แล้วก็จะเป็นคอตตอนเลยอนลูกค้าค่ะ คือคละปนไปเลยนะคะ
ลูกค้าถามมาว่าราคาเท่า
ว่าไงคะ ราคานะคะ ลูกค้าขาหากยังไม่เอาลูกนี้นะแม่ลูกใหม่มีมีพร้อมส่งเลย สองพันแปดร้อย บาทจ้า สองพันแปดร้อย บาท ถ้ารับรีวิว ซี เอฟ ตอนนี้เลยส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับลูกรีวิวกระสอบนี้จ้ะแม่จ๋านะคะ เออนี่ อ่านี่นี่นี่อุ้ยนี่นี่นี่ เขาจะเป็น feel แบบว่าเออสายฝอเซ็กซี่อะไรอย่างนี้นะคะเป็น feel เสื้อกล้ามสายเดี่ยวนะคะ เลิศนะ แต่งานก็จะเน้นอย่างที่แอดวีแจ้งเลยนะงานเน้นแบบว่าเชิ้ตคอปกนะคะงานเน้นเชิ้ตคอปกซะส่วนใหญ่นะคะ
ตัวเท่าไหร่คะแอดวี
ตัวนี้นะแอดวิตีให้ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบแล้วกันนะคะเพราะว่าน้องจะเป็นงาน สี่สิบห้า กิโลนะคะลูกค้าค่ะงาน สี่สิบห้า กิโลนะคะสำหรับใครแบบว่างบน้อยอะไรอย่างเงี้ยงบไม่ถึงนะคะก็เล่นรหัสนี้ได้เลย บี สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอกจันลูกค้าค่ะเป็นงานเบอร์สองนะคะตำหนิอะไรเนี่ยอาจจะมีตำหนิคอเหลืองอ่ะเปื้อนกระดุมหายอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะจ๊ะทอมมี่อีกแล้วเออเห็นไหมบอกแล้วว่ามีแบรนด์ให้ลุ้นลูกค้าจ๋าแบรนด์มีให้ลุ้นแน่นอนมากหรือน้อยอันนี้ต้องไปลุ้นได้เลยในกระสอบนะคะแบรนด์อะไรบ้างลูกค้างานมือสองเปิดสนุกนะจะบอกให้ โอ้ยเสียงไม่มีแล้ว <laughs> เสียงหายไปแล้วนะคะเสียงแอดวีหายไปแล้ว เออ เยอะอยู่นะลูกค้าคาดว่าน่าจะแบบว่าอาจอาจจะถึงสามร้อยตัวได้เลยนะเนี่ยนะอาจจะถึงประมาณสามร้อยตัวได้เดี๋ยวก็ลดหลั่นกันไปนะลูกค้าจ๋าลดหลั่นกันไปเลยจำนวนตัวอาจจะมากหรือน้อยกว่าที่แอดวีแจ้งด้วยนะคะ ก็แจ้งโดยคร่าวๆไปละกันประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัวนะจ๊ะ เออ วิงานงานเลิศนะลูกค้าตำหนิน้อยนะจากจากตานะลูกค้าตำหนิรหัสนี้น้อยอันนี้จะเป็นเบอร์สองนะลูกค้าจ๋า จอห์นเบนี่จอห์นเบ อันนี้น่าจะเป็น cotton สำลีนะคะ cotton สำลีบางลูกค้าจ๋าโอ้ยจำนวนตัวเยอะมากเลยอ่ะนี่แอดวีให้ดูนะ ลูกค้าชั้นสีเยอะมากนะคะมีทั้งแนวพิมพ์ลายแบบเนี้ยลูกค้าพิมพ์ลายลายดอกอย่างเงี้ยอ๋อเนี่ยเห็นไหมลายทรงลายเสือนะคะ ลายสกอตลายทางสีเรียบเนี่ยสีเรียบสีเรียบคือไม่มีอะไรเลยสีพื้นๆเลยนะคะงานสีพื้นๆอย่างเงี้ยค่อนข้างขายดีเลยนะคะลูกค้าค่ะขายโซนออฟฟิศนะคะสำนักงานต่างๆนี้ได้เลยนะคะราคาก็ตัวละร้อยไงแม่นะคะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะรีดสวยๆแขวนเรียงโอ้เลิศปังเลยนะคะงานแบบนี้นะคะ นี่ สวยๆเลยลูกค้าขาไซส์ไซส์เอเชียใส่ได้ทั่วไปนะคะ S M L X L ลูกค้าขาคือได้หมดเลยนะคะไซส์ไซส์คือแบบว่าใส่ได้ปกตินะลูกค้าบางคนยังแบบงงๆอยู่ งานอเมริกางานยุโรปตัวจะใหญ่ไปหรือเปล่าถ้างานตัวใหญ่ต้องเป็น ตามหลังว่า เอ็กซ์ แอล นะนะคะตามหลังว่า เอ็กซ์ แอล ถ้า เอ็กซ์ แอล จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะจะเป็น oversize นะคะตัวนั้นน่าจะเริ่มต้นที่ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ไปเลยนะคะตัวนั้นนะนี่ โอเคค่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะลูกค้าขาสำหรับงานป้ายแบร์นะคะ บี สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอกจันลูกค้างานคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะงานค่อนข้างสะอาดแล้วก็มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะคะราคาดีด้วยนะคะ สองพันแปดร้อย บาทเนาะนะคะสำหรับใครจะ ซี เอฟ รีวิวนะส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกค้าจ๋านะแคปรหัสให้แอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวต่อไปแอดมินจะเปิดเป็นงานป้ายโกต่อเลยนะคะขออนุญาตเคลื่อนย้ายน้องก่อนนะคะขออนุญาตเคลื่อนย้ายน้องไปก่อนนะ โอเคค่ะ ไปเลยไปเลย ขออนุญาตเคลื่อนย้าย <laughs> โอเคค่ะลูกค้าคะงานป้ายโกจะเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้ มาดูพร้อมกันเลย น่าจะเป็นงานไหมพรมบางนะคะลูกค้าคะไหมพรมบาง โอ้ราคาดีด้วยนะราคาเท่าไหร่เนี่ยขอเช็คสักครู่ราคา ไปดูมาและราคาค่อนข้างโอเคเลยลูกค้าอุ้ยราคาดีมากไม่ถึง ห้าพัน ลูกค้า ราคาไม่ถึง ห้าพัน นะคะ งานงานคือแบบว่ารอเช็คได้เลยว่าจะมีแบรนด์ออกมาออกน้อยแต่แบรนด์ต้องลุ้นอยู่แล้วนะคะแบรนด์ออกมาออกน้อยสีสันเป็นยังไง